ก็สวัสดี FC ทุกท่านครับวันนี้นะครับผมพาทุกท่านไปทำการเปลี่ยน ในเรื่องของคาร์บูเรเตอร์นะครับของเครื่องตัดหญ้านะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องตัดหญ้า 2 จังหวะคาบูลูกลอยนะครับเขาเรียกว่าคาบูลูกลอยนะ ตรงนี้นะครับ มันจะมีอาการรั่วนะครับ เวลาที่เติมน้ำมันลงมา น้ำมันมันจะรั่วออกตรงแกนกลางบ้างนะครับรั่วออกตรงตามตะเข็บรอยต่อนะครับ อย่างที่ทุกท่านได้เห็นนี่แหละนะ ตรงนี้พอดีเราเปลี่ยนถังน้ำมันไปเมื่อกี้นะก็ในคลิปที่ผ่านมานั่นแหละนะก็ยังไม่ได้เติมน้ำมันถ้าใส่น้ำมันเข้าไปมันก็รั่วแหละ นะครับทีนี้นะครับบางคนอาจจะบอกมาว่าทำไมนะครับ ไม่ทำการซ่อมเอานะสำหรับก๊อกน้ำมันนะครับ ทุกท่านเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าทำไมนะครับเราถึงไม่แนะนำให้ทำการซ่อมแซมนะครับ ตรงนี้นะเดี๋ยวเรามาดูกันนะ อันนี้ก็คือตัวก๊อกน้ำมันของใหม่นะครับที่เราทำการซื้อมานะครับทำไมนะครับเราถึงไม่ ทำการซ่อมนะ บางคนบางท่านนะครับใช้เป็นกาวประเภทอีบ็อกซี่มาหาอุดอุดเลย อุดตามตะเข็บพวกนี้ อุดตามรอยต่อนะครับ พวกนี้ นะครับอุดไว้เลย แล้วทีนี้พออุดไว้เลยนะครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือถ้าหากว่าคาบูคุณไม่ดีชุดลูกลอย เข็มลูกลอยมันค้างน้ำมันมันก็จะไหลท่วมคาร์บูเรเตอร์ถูกต้องไหมเวลาเราทิ้งไว้นานเราไม่ได้ใช้งานนะครับ เราจะต้องมีการเปิดปิดก๊อกน้ำมันนะครับ หรือว่าปิดก๊อกน้ำมันเพื่อที่จะทำการซ่อมคาร์บูเรเตอร์นะครับ แต่นะครับถ้าท่านไปเอากาวแปะป้ายไว้แล้วนะครับ เราก็ไม่สามารถปิดก๊อกน้ำมันได้ถูกต้องไหมทีนี้ นะครับ ถามว่าข้างในมันก็มีโอลิงมีลูกยางขายนี่ครับ คำตอบก็มันมีครับ แต่ว่ายี่ห้อไหนแบรนด์ไหนล่ะผลิตมาแล้วก๊อกของเราเป็นก๊อกยี่ห้อไหนแบรนด์ไหน ความหนาของลูกยาง ลูกยางข้างในก็จะเป็นลูกยางกลมเฉยๆลูกยางกลมเจาะรูสี่รูเฉยๆนะทีนี้ความหนาของลูกยางนะครับ ความหนาของลูกยางเนี่ย นะครับมันหนาเท่าไหร่ ถ้าเกิดมันบางเกินนะครับไอ้แป้นข้างนอกมันก็กดไม่สนิท ถ้าเกิดมันหนาเกินขันบีบเข้าไปมันก็เปิดก๊อกปิดก๊อกไม่ได้นะครับ ปัญหาที่เกิดมันมีนะครับ มันมีปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างที่ทุกท่าน ได้ฟังไปนั่นแหละนะครับ ดังนั้นนะครับการที่เรานะครับจะไปทำการซ่อมแบบนั้นนะครับ มันไม่คุ้มมันไม่คุ้มนะซื้อก๊อกใส่ใหม่เลยอาจจะ ปี 2 ปีได้เปลี่ยนทีนึง ตัวหนึ่งมันก็ไม่ถึงร้อยนะครับ ทุกท่านตัวหนึ่งมันก็ไม่ถึงร้อยนะเอานะครับ ตัวนี้เวลาเราสั่งให้สั่งในรุ่นที่แถมประเก็นมาด้วยนะ ตัวนี้ไม่ได้แถมมานะ ไม่ได้แถมมานะครับ คงต้องใช้ประเก็นตัวเก่านะครับมันมีประเก็นแป้นอยู่นะครับทุกท่านเอานะครับ วิธีการถอดเปลี่ยนนะครับ มันจะมีน็อตหกเหลี่ยมอยู่ 3 ตัวนะครับ ด้านล่างอีก 2 ตัว 1นะครับ2นะครับ แล้วก็3นะครับ แล้วก็ตรงนี้ตัวที่ 4 แล้วก็ตัวที่5นะครับทำการคลายออกนะ อันนี้ประแกหกเหลี่ยม เบอร์4นะครับ เบอร์4นะ ตรงนี้ก็คลายน็อตหัวแฉกออกธรรมดาเรานี่แหละนะ อันนี้นะครับก็คลายออก นะครับคลายแล้วก็ยกชุดสตาร์ทออกเลย นะครับยกชุด ลานสตาร์ทนะครับ ยกออกมาเลยนะ โอ้ยมือเดียวนะครับ เครื่องตกไหมเนี่ย นะครับ ทุกท่านก็เอานะครับ เดี๋ยวขออนุญาตวางกล้องก่อนก็แล้วกันนะครับ ยกออกก่อนนะยกออกก่อนเนี่ยนะก็แค่นั้นเองนะครับ ก็คลายน็อต2ตัวตรงนี้คลายน็อต2ตัวตรงนี้นะ น็อต1 2นะครับแล้วก็ปลดสายน้ำมันนะครับ ก็เอาออกมาเอาตัวใหม่เข้าไปขันใส่ก็แค่นั้นเองนะครับ ทุกท่าน นะครับทุกท่านเดี๋ยวทำการเปลี่ยนถ่ายนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะปลดสายน้ำมันก่อนเลย แคมล็อกออกแล้วก็ดึงสายน้ำมันขึ้นเนี่ย เนี่ย นะครับ จากนั้นก็นี่คลายน็อต2ตัวตรงนี้ คลายน็อต2ตัว นี่เลย คลายน็อตออกมา2ตัว นะครับ ง่ายๆไม่มีอะไรมากนะครับ ก็เอาตัวใหม่ไปใส่ก็ขันเข้าก็ต่อสายน้ำมันแค่นั้นเอง นะนี่นะครับ แค่นี้ นะครับทุกท่านนะ นี่นะครับเอาละนะครับในคลิปนี้ก็ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ตรงนี้ก็เอาไปขันใส่ก็ต่อท่อน้ำมันก็เป็นอันเสร็จสับเรียบร้อยนะครับทุกท่านนะ